พี่แหม่มก็ผ่าน พี่แหม่มก็ผ่าน สไลด์กลับแป๊บนึงนะคะ ผ่านการเรียนรู้แล้วก็ผ่านวิธีการต่างๆจนเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ปัจจุบันก็ผอมอยู่อย่างนี้ตลอดมาหลายปีแล้วนะคะไม่กลับไปอ้วนอีกเลย ผลลัพธ์ของการที่ลดน้ำหนักที่ถูกต้องนะ แบบนี้เลยค่ะเราจะดูดีขึ้นดูเด็กลงจากมนุษย์ป้าเมื่อสักครู่นี้สมัยก่อนนะอายุน้อยนะแต่ว่าพอมันอ้วนปุ๊บอะมันแบบมันอ้วนอืดนะคะถ้าเกิดเราลดน้ำหนักที่ถูกต้องแล้วเราจะดูสดใสดูสดชื่นขึ้นแล้วก็ดูเด็กลงนะคะไม่โทรมแล้วก็ไม่เหี่ยวด้วยทีนี้มาเข้าเรื่องกันเรื่องการลดน้ำหนัก ที่ถูกต้องเบื้องต้นพี่แหม่มอยากให้ทุกๆคนดูก่อนว่าน้ำหนักตัวเองที่เวลาเราไปยืนบนตาชั่งอะค่ะมันประกอบด้วยอะไรบ้างในตัวเลขที่โชว์อยู่บนตาชั่งนั้นนะคะจริงๆแล้วอะมันประกอบด้วยน้ำหนักของกล้ามเนื้อไขมันกระดูกและน้ำอันนี้คือองค์ประกอบของร่างกายเรานะคะแต่วันนี้เราจะโฟกัสกันอยู่ที่2ตัวก็คือกล้ามเนื้อกับไขมัน สองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราต้องโฟกัสถ้าเราอยากผอมเราอยากหุ่นดีเราอยากรูปร่างดีเราจะต้องไปโฟกัสที่การลดไขมันแล้วเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ นะคะ ตัวไขมันในร่างกายเราอะค่ะจะแบ่งออกหลักๆเป็น3ส่วนนะคะคือไขมันใต้ผิวหนังไขมันในช่องท้องแล้วก็ไขมันในหลอดเลือดนะคะ ตามภาพนี้เลยไขมันใต้ผิวหนังเนี่ยค่ะเป็นไขมันที่ส่งผลกับรูปร่างเราที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเราดูเรามีส่วนเกินนะคะ ปีกหน้าปีกหลัง หน้าท้องเราพุงเราเนี่ยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดไขมันข้างในในนั้นก็คือไขมันที่อยู่ในช่องท้องอันนี้จะส่งผลต่อสุขภาพเราเราคงไม่ได้อยากแค่ ผอมสวยอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วอะไขมันในช่องท้องส่งผลสุขภาพเราสุขภาพเราก็สำคัญใช่ไหมคะเราก็อยากที่จะผอมสวยดูดีแล้วก็สุขภาพดีเพราะฉะนั้นเราจะโฟกัสที่2สิ่งนี้นะคะ ภาพนี้จะแสดงให้เห็นเลยว่าไอ้ไขมันในช่องท้องเราอะค่ะ ปกติแล้วก็จะมีอยู่บางส่วนแต่ถ้าเกิดมันเยอะเกินไปมันก็จะเป็นภาพขวามืออวัยวะต่างๆเราก็คือจะเหมือนกับลักษณะว่าเป็นการแช่อิ่มอยู่ ในไขมันซึ่งเรามองไม่เห็นใช่ไหมคะแต่มันจะเห็นออกมาในรูปพุงคนที่พุงใหญ่ๆอ้วนๆอันนั้นก็คือไขมันในช่องท้องซึ่งจริงๆแล้วก็ส่งผล ต่อเกิดความเสี่ยงในการเป็นโรคต่างๆด้วยนะคะโรคพวกความดันถุงลมโป่งพองโรคหลอดเลือดโรคเบาหวานโรคอ้วนลงพุงแล้วก็มีความเสี่ยงในการที่จะเป็นมะเร็งต่อไปในอนาคตด้วยเพราะฉะนั้นอันตรายของความอ้วนเนี่ยไม่ใช่แค่ไม่สวยไม่ใช่แค่อ้วนแล้วดูไม่ดีอย่างเดียวนะคะถ้าเกิดเยอะๆขึ้นไปมันก็ส่งผลกับสุขภาพเราด้วย ทีนี้เราจะมาดูภาพนี้กันนะคะ ภาพขนาดของไขมันที่อยู่ด้านซ้ายเราเห็นใช่ไหมคะก้อนซ้ายเหลืองๆเนี่ยค่ะคือก้อนไขมันนะคะส่วนก้อนขวามือก็คือก้อนของมวลกล้ามเนื้อนะคะในน้ำหนักที่เท่ากันเราจะเห็นว่าภาพนี้น้ำหนักของทั้งสองสิ่งนี้ทั้งไขมันและกล้ามเนื้อเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ 2.3 แต่เห็นไหมคะว่าปริไซส์ขนาดของมันเนี่ยของไขมันเนี่ยมันใหญ่กว่ากล้ามเนื้อมากถึงประมาณ 2-3 เท่าเลยเพราะฉะนั้นคนที่มีไขมันอยู่ในตัว ภาพนี้จะเห็นว่ามุมบนขวามือค่ะผู้ชายที่มีน้ำหนัก80 กิโลกรัมเท่ากันแต่รูปร่างต่างกันชัดเจนเพราะอะไรภาพซ้ายแสดงว่าคนที่อ้วนลงพุง อันเนี้ยเขาจะหนักด้วย ส่วนของไขมัน ถูกไหมคะเขาเลยดูไซส์ใหญ่มากแต่คนผู้ชายขวามือนี่คือน้ำหนักอยู่ที่80 กิโลกรัมเท่ากันแต่ทำไมดู firm ดู lean แล้วก็ดูกระชับขนาดนี้กล้ามเนื้อชัดเจนมากนั่นแสดงว่าไขมันเขาน้อยมากแต่ว่าเขาหนักด้วยมวลกล้ามเนื้อ รูปร่างเขาจึงได้ดูดีแล้วก็สมส่วนแบบนี้ผู้หญิงในรูปขวามือด้านล่างก็เหมือนกันค่ะ ผู้หญิงคนนี้น้ำหนักอยู่ที่65 กิโลกรัมเท่ากันเลยนะคะแต่หุ่นรูปร่างของคนซ้ายกับคนขวาต่างกันไหมคะต่างกันชัดเจนมากน้ำหนักเท่ากันแต่ แสดงให้เห็นถึงการที่น้ำหนักเท่ากันแต่ไขมันต่างกันก็ส่งผลกับรูปร่างให้ต่างกันเหมือนกันถ้าเป็นเราเลือกเราอยากเลือกที่เราจะหนักที่ไขมันหรือเราอยากเลือกที่จะหนักที่กล้ามเนื้อ ใช่ไหมคะเราก็ยังอยากที่หนักที่กล้ามเนื้อใช่ไหมเพราะหนักกล้ามเนื้อแล้วล่ะดู firm ดูดีดู lean ถูกไหมคะ อันนี้เป็นภาพให้เพื่อนๆได้ มองดูเนาะก็คือเปอร์เซ็นต์ของไขมันในร่างกายเราลองดูค่ะลองตั้งเป้าดูเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้แล้วลองดูเราอยากเข้ามาร่วมกิจกรรมแบบเฉยๆเราก็ผ่านไปอยากให้ทุกคนตั้งใจแล้วก็โฟกัสดูว่าเราอยากมีกล้ามเนื้อที่เท่าไหร่นะคะแล้วเราอยากลดไขมันให้ได้หุ่นแบบไหนนะคะ โอเคการลดน้ำหนักนะคะก็มีหลายวิธีอย่างในสมัยก่อนอย่างทุกๆคนน่ะมั่นใจว่าเคยผ่านมาเยอะมากๆแล้วไม่ว่าจะเป็นวิธีการออกกำลังกาย หรือวิธีการอดอาหารหรือการกินยาลดน้ำหนักอันนี้ก็อันตรายมากๆนะคะแล้วก็การดูดไขมันนะคะแล้วก็การเข้าสถาบันเสริมความงามต่างๆแบบนี้ค่ะ การดูดไขมันนี่ก็คือดูดไขมันได้แค่ชั้นใต้ผิวหนังนะคะแต่ก็ไม่สามารถดูดได้ถึงไขมันในช่องท้องด้วยซ้ำซึ่งมันเป็นการ แก้ไขที่ปลายเหตุอะค่ะ มันไม่ได้ทำให้เห็นผลหรือว่าเห็นผลแล้วอะสุดท้ายมันก็จะโยโย่กลับคืนมาเพราะฉะนั้นจะทำให้ทุกคนมองว่าการลดน้ำหนักอะเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยใช่ไหมคะแต่การลดน้ำหนักที่ถูกต้องถูกวิธีคือการแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุด้วยการฟื้นฟูระบบการเผาผลาญให้เราดีแล้วก็ยั่งยืนตลอดไปนะคะอ่ะ เรามาดูกัน ว่าเราอยากลดเราอยากลีนไขมันอะเราจะต้องทำยังไงกันนะคะ หลักๆง่ายๆ2เรื่องเลยสิ่งที่เราควรจะต้องรู้นะคะ การลดน้ำหนัก1คือปรับเราต้องเข้าใจเรื่องสมดุลพลังงานก่อนนะคะส่วน2การฟื้นฟูระบบการเผาผลาญเพื่อที่จะให้การลดน้ำหนักครั้งนี้ค่ะเป็นการลดน้ำหนักที่ยั่งยืนจริงๆผอมแล้วผอมเลยจริงๆนะคะเพราะว่าระบบการเผาผลาญของเราอะค่ะจะเสื่อมไปตามอายุโดยธรรมชาติมันจะเป็นอย่างนั้นทุกคนจะต้องอายุเยอะขึ้นระบบการเผาผลาญของเราเซลล์ของเราทุกๆอย่างเราก็ต้องถดถอยไปตามอายุที่มากขึ้น แต่เราจะสวน ธรรมชาติได้ยังไงเราเคยเห็นไหมสองคนเดินมาเป็นเพื่อนกันอายุเท่ากัน แต่ว่าเขาดูแตกต่างกัน ผลลัพธ์ไม่เหมือนกันนะคะถ้าเกิดเขาดูแลร่างกายไม่เหมือนกันผลลัพธ์เขาก็จะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเรารักตัวเองและเราเลือกได้ว่าเราจะดูแลตัวเองยังไงเพื่อให้เราดูดีแล้วก็สุขภาพแข็งแรงไปได้ยังไงนะคะเอาล่ะเรามาดูกันทีละข้อเนาะ โอเคเรื่องสมดุลพลังงานอันนี้มั่นใจน่าเชื่อว่าทุกๆคนนะคะก็คงจะ เคยได้ยินกันมาอยู่แล้วแหละพลังงานขาเข้ากับพลังงานออกที่เราใช้กันก็คือ calorie in calorie out นะคะสมดุลพลังงานคือการลดเพิ่มของน้ำหนักนะคะถ้าเกิดเรากินมากกว่าใช้พลังงานที่เราเอาเข้าไปเนี่ยค่ะมากกว่าพลังงานที่ร่างกายจะต้องใช้มันก็เกินถูกไหมคะร่างกายเราใช้ไม่หมดพอใช้ไม่หมดร่างกายเราก็เก็บ อยู่ในรูปส่วนเกินต่างๆสะสมไปเรื่อยๆก็ทำให้เราดูอ้วนขึ้นนะคะแต่ในกราฟที่2กินน้อยกว่าใช้พลังงานขาเข้าเรากินเข้าไปแต่ร่างกายเราต้องการมากกว่าแต่เรากินไปไม่พอไงพอเรากินไม่พอร่างกายเราฉลาดเนาะร่างกายเราก็ค่อยๆไปขุดคุยเอาพลังงานสะสมเก่าๆที่อยู่ในรูปส่วนเกินต่างๆเราค่ะค่อยๆเอาออกมาใช้ค่อยๆออกมาใช้ติดลบพลังงานไปแบบนี้ร่างกายเราก็จะผอมลงนะคะการเผาผลาญทุกๆ 7,000 ถึง 7,000 กิโลแคลอรี่เนี่ยค่ะจะทำให้น้ำหนักเราลดได้1กิโล นะคะส่วนในกราฟที่3คือกินเท่ากับใช้ น้ำหนักเราก็เท่าเดิมนะคะ ไม่เกิดส่วนต่าง แล้วก็ในส่วนที่2คือส่วนของเรื่อง ระบบการเผาผลาญของเรานะคะอัตราการเผาผลาญพลังงานของเราหรือเราเรียกกันสั้นๆว่า BMR ของแต่ละคนนะคะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับอายุเพศน้ำหนักส่วนสูงนะคะอย่างเพศชายก็จะมีค่า BMR มากกว่าเพศหญิง คนที่สูงกว่าส่วนใหญ่ก็จะมีBMR มากกว่าอย่างผู้ชายเฉลี่ยแล้วประมาณ 2,000 นะคะระบบการเผาผลาญค่า BMR อยู่ที่ 2,000 ผู้หญิงก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,500 นะคะแต่ว่าหนึ่งในปัจจัยที่จะส่งผลให้ระบบการเผาผลาญค่า BMR เราอะค่ะเยอะหรือน้อยสิ่งที่เราควรทำแล้วเราสามารถควบคุมได้นั่นก็คือเราต้องควรพยายามเพิ่มมวลกล้ามเนื้อให้ได้เยอะที่สุดนะคะเพราะว่ามวลกล้ามเนื้อค่ะเปรียบเสมือนเตาเผาพลังงานของเราถ้าเกิดมวลกล้ามเนื้อเราน้อยเตาเผาพลังงานเราก็จะน้อยระบบการเผาผลาญพลังงานในร่างกายเราก็จะไม่ดีใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดมวลกล้ามเนื้อเราเยอะ เตาเผาพลังงานเราก็ยิ่งดี ระบบการเผาผลาญพลังงานในร่างกายเราก็จะได้สมบูรณ์ขึ้นนะคะ อันนี้เป็นภาพที่ให้แสดงให้เห็นถึงคนที่ปรับโภชนาการแล้วก็ดูแลเรื่องอาหารให้ถูกต้องนะคะ คนที่ผ่านกิจกรรมนี้นะคะ ก็คือเราจะดูเลยว่าเปลี่ยนรูปร่างจากภาพซ้ายมือมาเป็นภาพขวามือเนี่ย เริ่มต้นก่อนปรับโภชนาการน้ำหนักของน้องคนนี้อยู่ที่ 69.3 นะคะ หลังจากปรับโภชนาการแล้ว 13 สัปดาห์อยู่ที่ 59.5 น้ำหนักลดลง ไม่ใช่แค่เพียงน้ำหนักลดลงค่ะ ตัวไขมันแฟตบรรทัดที่ 2 เริ่มต้นก่อนปรับโภชนาการ 22.9 แล้วก็ลดไขมันลงมาเหลือ 17.1 รูปร่างก็ดู firm ขึ้น ดู lean ขึ้น พุงหายไปเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ไขมันในช่องท้องเริ่มต้นอยู่ที่เบอร์ 8 แล้วก็ลดลงเหลือเบอร์ 5 นะคะ แล้วที่สำคัญที่พี่แหม่มโฟกัสไว้คือเราจะต้องลดไขมันแล้วเราต้องทำอะไรคะ เพิ่มมวลกล้ามเนื้อ มวลกล้ามเนื้อก็คือเพิ่มขึ้นจาก 36.7 ขึ้นเป็น 40.3 เพราะฉะนั้นถ้าผอมให้ได้แบบนี้ตัวเลขค่าตัวเลขถูกแบบนี้รับรองค่ะ ผอมแบบยั่งยืนแน่นอนนะคะ น้องคนนี้ก็เหมือนกัน สังเกตน้องคนนี้นะคะ ภาพซ้ายก็ดูหุ่นดีแล้วเนาะ แต่ว่าภาพขวาก็เห็นชัดเจนเกิดรูปร่างที่เปลี่ยนไป ก็คือลีนขึ้นดูกระชับขึ้นนะคะ เริ่มต้นน้องอยู่ที่ 42.3 อันนี้น้ำหนักขึ้นด้วยนะคะ ให้เห็นเลยนะ น้ำหนักขึ้นเป็น 42.7 แต่ กล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นจาก 31.2 เป็น 32.3 เลยในบรรทัดที่ 4ใช่ไหมคะ ประมาณนี้เลยนะคะ สิ่งที่จะต้องโฟกัสที่เราบอกกันไว้ก็คือลดไขมันแล้วก็เพิ่มมวลกล้ามเนื้อเนาะน้องคนนี้ก็เปลี่ยนไปเหมือนกัน น้องๆที่เอามาให้ดูวันนี้ก็คือผ่านกิจกรรม 10 Day Challenge กันมาแล้วนะคะ เข้าใจแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการปรับโภชนาการให้ถูกต้องจริงๆนะคะ และแต่ละคนที่เห็นก็คือ ผอมแบบดูดีอะค่ะ ไม่ได้ผอมแบบโซมไม่ได้ผอมแบบอดเนาะเพราะฉะนั้นการลดน้ำหนักเราจะโฟกัสกันที่การลดไขมันนะคะ ง่ายๆ 3 ข้อนี้ให้จำเอาไว้ 1 แคลอรี่ของอาหารจะต้องน้อยเข้าไว้ก่อนนะคะ เพื่อให้ร่างกายเราค่ะเผาผลาญได้หมด แต่ว่าน้อยแบบไหนน้อยแบบสารอาหารจะต้องครบด้วย เพื่อไม่ให้ระบบการเผาผลาญเราพังนะคะ แล้วก็สุดท้ายเราต้องฟื้นฟูภาวะเสื่อมของระบบการเผาผลาญเราเพื่อที่เราจะได้ไม่กลับมาอ้วนอีกนะคะ เดี๋ยวในเกสท่านถัดไปอะค่ะ ใน mentor ท่านถัดไปก็จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องอาหาร ซึ่งตรงนี้เป็นไฮไลท์สำคัญมากๆ เพราะว่าทุกคนจะต้อง เอาไปใช้ ในการเลือกอาหารแต่ละมื้อของคนของแต่ละท่านนะคะ ก็คืออาหารจะต้องครบ5หมู่เนาะแล้วก็ เลขเด็ด211คืออะไร เดี๋ยว mentor ท่านถัดไปจะแนะนำให้ฟัง แต่ก่อนที่จะถึงตรงนั้น พี่แหม่มอยากจะเพิ่มเทคนิคการ lean ไขมันนิดนึงนะคะ กินยังไงให้ผอม แล้วก็กินอาหารตอนไหนให้ burn ไขมันนะคะ เวลาของเรา 24 ชั่วโมงเนี่ย ถ้าเกิดแบ่งกันง่ายๆเราจะมี 2 ช่วง 1 ช่วงอด fasting แล้วก็ 2 ช่วงกิน หรือใครกินตลอดเวลาไหม <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหมเป็นไปไม่ได้เนาะเราจะมีช่วง fasting นะคะช่วงอดแล้วก็ช่วงกินทีนี้ช่วงอดของเราอ่ะคือช่วงไหน นี่เลยค่ะช่วงอดคือช่วงหยุดกินของเราเนี่ยค่ะก็คือช่วงที่เราหลับไงช่วงที่เรานอนเพราะว่าคงไม่มีใครสามารถที่จะนอนไปด้วยแล้วกินไปด้วยได้ไหม ไม่น่าจะได้นะ <laughs> ก็คือช่วงหยุดกินนะคะ fasting ของเราเนี่ยถ้าเกิดนับกันง่ายๆนะ หลังจากอาหารมื้อเย็น วันนี้สมมติอาหารเย็นเราจบที่ 2 ทุ่ม นะคะ กิจกรรมต่างๆแล้วก็ข้ามยาวไปถึงวันรุ่งขึ้นอาหารเช้าของวันถัดไปสมมติ อาหารเช้าเราทานกัน 8 โมงเช้า แสดงว่าเรามีช่วง fasting 12 ชั่วโมงแล้ว ช่วงนี้นะคะจะบอกว่ายิ่งนานก็ยิ่งดีทำไมพี่แหม่มถึงบอกว่ายิ่งนานยิ่งดีก็เพราะว่าจริงๆแล้วอะค่ะร่างกายของเราอะค่ะต้องการใช้พลังงานตลอด 24 ชั่วโมงแม้กระทั่งเวลาเราหลับเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นการที่เรามีช่วงระยะเวลาการหยุดกินที่นานพอเนี่ยร่างกายเราอะค่ะจะเข้าไปดึงพลังงานเก่าที่สะสมอยู่ในรูปไขมันส่วนเกินต่างๆออกมาใช้เราต้องการลดไขมันถูกไหมคะเพราะการลดไขมันก็คือการลดสัดส่วนของเรานะคะซึ่งจริงๆแล้วเราสามารถที่จะเพิ่มระยะเวลาช่วงหยุดกินนี้ให้ยาวนานขึ้นอย่างเช่นนะคะอย่างเช่นเราปรับอาหารเย็นลองทานดูให้จบตอนทุ่มนึงหรือจับจบตอน 6 โมงเย็นได้ไหม แล้วก็เราอาจจะขยับมื้อเช้าของวันรุ่งขึ้นเป็นอาหารเช้าตอน 9 โมงได้ไหมมันก็จะทำให้ระยะเวลาในการ fasting เรายาวนานขึ้นนะคะอันนี้คือเทคนิคเนาะ แล้วก็เข้ามาในส่วนของช่วงกินและอันนั้นคือช่วงหยุดกินแล้วนะช่วงกินของเราคือช่วงไหน อาหาร3มื้อเช้ากลางวันเย็นค่ะหรือมีใครกินตลอดเวลาทั้งวัน มีไหม ไม่ดีนะคะอันนี้แนะนำนะช่วงหยุดกินก็สำคัญมากๆเพราะฉะนั้นเราควรกินอาหารให้ครบเป็นมื้อๆนะคะช่วงที่เรากิน อาหารมื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นมื้อเช้า 7 โมงถึง 9 โมงมื้อเที่ยงก็ประมาณเที่ยงเนาะเที่ยงถึงบ่ายสามไอ้บ่ายโมงค่ะขอโทษพูดผิด <laughs> แล้วก็มื้อเย็นก็ 5 โมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งอันนี้คือช่วงที่เราเป็นช่วงกินของแต่ละวันของเราใช่ไหมคะข่าวดีเราสามารถแทรกช่วงหยุดกินเข้าไปในระหว่างมื้อได้ ช่วงมื้อเช้าถึงมื้อเที่ยงกินแล้วจบ 3-4 ชั่วโมงเราก็จะเพิ่มช่วงหยุดกินเพราะว่าช่วงหยุดกินนี่ก็คืออย่างที่บอกใช่ไหมคะว่าเป็นช่วงระยะเวลาในการเผาผลาญไขมันเก่าเราออกมาใช้ มื้อเที่ยงถึงมื้อเย็นเราก็สามารถแทรกช่วงหยุดกินเข้าไปได้แล้วพี่แหม่มแนะนำนิดนึงนะคะในระหว่างมื้อ อย่างเช่นมื้อเช้าโอเคเราในช่วงกินมื้อเช้านะคะกลุ่มอาหารในมื้อเช้าอะค่ะก็ควรจะเป็นอาหารที่ย่อยง่ายแล้วก็ดูดซึมได้ดีนะคะเนื้อสัตว์ไม่ติดมันเนาะอกไก่สันในไข่ถั่ว กลุ่มคาร์โบไฮเดรตเราก็เน้นเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนอันนี้เดี๋ยว mentor ยุ้ยจะลงลึกแล้วก็โฟกัสให้อีกทีหนึ่งนะคะถ้าเกิดเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเช่นข้าวกล้องโฮลวีตเนี่ยเป็นกลุ่มแป้งที่ไม่ผ่านการขัดสีแล้วก็จะมีใยอาหารสูงด้วยนะคะซึ่งกลุ่มอาหารกลุ่มนี้จะใช้พลังงานในการย่อยเยอะนะคะแล้วก็ใช้ระยะเวลาในการ ย่อยแล้วก็ดูดซึมนาน เราก็จะอิ่มท้องนานขึ้นถึงมื้อเที่ยงนะคะ ส่วนกลุ่มวิตามินนะคะ ผักกากใยอาหารไฟเบอร์ช่วยขับถ่าย อันนี้เน้นผักผลไม้เลือกอาหารที่มีเลือกผักผลไม้ที่มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำได้ก็จะยิ่งดีนะคะเข้ามาสู่ช่วงหยุดกิน ช่วงหยุดกิน เราจะต้องพยายามหยุดกินจริงๆเราทานน้ำเปล่าเราทานให้อิ่มในมื้อเช้า น้ำเปล่าได้กาแฟได้นะคะ พยายามอย่าใส่อะไรที่มีแคลอรี่เข้าไปนะคะ เหตุผลคือช่วงหยุดกินช่วงที่1ก็คือเป็นช่วงที่ร่างกายดึงพลังงานอาหารเช้าไปใช้หมด พอใช้หมดแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ใส่พลังงานอะไรเข้าไปอะค่ะ ร่างกายก็จะหันกลับไปสู่พลังไปใช้พลังงานเก่าในรูปของไขมันส่วนเกิน ก็คือเป็นช่วงระยะเวลาที่เตาเผาพลังงานเราอะค่ะเผาผลาญอยู่ก็อย่าทำให้มันสะดุดนะคะ โอเค มาช่วงอาหารมื้อเที่ยงทานได้เหมือนมื้อเช้าเลยค่ะ เนื้อสัตว์ไม่ติดมันอกไก่ต่างๆได้เลยคาร์โบไฮเดรตก็พยายามปรับเท่าที่เราทำได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องหักดิบนะคะแล้วก็กลุ่มวิตามินกากใยอาหารก็เหมือนกันนะคะ เน้นผักผลไม้ที่มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำนะคะ แล้วก็เข้าสู่ช่วงหยุดกินช่วงที่2ของวันน้ำเปล่าได้กาแฟดำชาได้ แนะนำพยายามไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่นมนะคะ ต่อมาเป็นช่วงเย็น ช่วงเช้าช่วงเที่ยงจัดเต็มอิ่มแต่พอดีแล้วช่วงเย็นกลุ่มโปรตีนก็คือทานได้เหมือนกันพยายามไม่ติดมันนะคะ กลุ่มวิตามินก็กากใยอาหารไฟเบอร์ได้เลยนะคะ มื้อนี้มื้อเย็นเราควรจะพยายามลดแป้งและน้ำตาล ถ้าตัดได้จะดีมากๆ แต่ก็ไม่จำเป็นต้องหักดิบบอกแล้วเอาแบบลดน้ำหนักแบบมีความสุขเนาะ หลักๆคนส่วนใหญ่จะเข้าใจผิดอะค่ะ ใช้ผลไม้ เป็นมื้อเย็น ซึ่งจริงมันไม่ถูกต้องเลย เหตุผลก็คือทั้งแป้งและน้ำตาลนะคะ ถ้ามีมากเกินไปในมื้อเย็นนะคะ จะไปขัดขวางการหลั่ง growth hormone ซึ่งจะหลั่งออกมาในขณะที่เราหลับ หน้าที่ของ growth hormone นี้นะคะ ถ้าเกิดใน เด็กก็จะเกี่ยวกับเรื่องการอัตราการเจริญเติบโตเนื้อเรื่องความสูงของเด็ก แต่ถ้าเกิดในวัยผู้ใหญ่แล้วเนี่ย growth hormone จะช่วยซ่อมแซมเซลล์ต่างๆในร่างกายชะลอวัยแล้วก็ไม่ให้แก่นะคะ ซึ่งจะส่งผลทำให้ระบบการเผาผลาญเราอะค่ะ ถูกซ่อมแซมแล้วก็ฟื้นฟูไปด้วย เพราะฉะนั้นเราอย่าไปขัดขวางการหลั่งของ growth hormone นะคะ ในมื้อเย็นถ้าตัดได้ก็คือควรที่จะตัดแป้งและน้ำตาลนะคะ ประมาณนั้น โอเค ก็ ทาน ในช่วงกิจกรรมนี้ทานอาหารให้ครบ3มื้อนะคะ อย่าอดทานมื้อหลักๆเช้ากลางวันเย็นนะคะ แล้วก็ไม่ทานจุกจิกระหว่างมื้อเนาะ อันนี้คือเทคนิคที่พี่แหม่มใช้อยู่นะคะ เป็นช่วง fasting 4 4 12 โอเค เดี๋ยวถัดไป เมนเทอร์ถัดไปนะคะ ก็จะแนะนำเกี่ยวกับเรื่องอาหาร อันนี้ก็พลาดไม่ได้เลย เมนเทอร์ยุ้ยจะมาแนะนำให้ข้อมูลเชิงลึกแล้วนำไปใช้จริงๆนะคะ เลือกอาหารให้เป็นแค่นั้นเองนะคะ โอเค ขอคืนเวลาให้กับ MC ค่ะ ขอบคุณค่ะ